สวัสดีครับพี่น้องบ้านผมฝนตกหนักครับ บ้านผมฝนตกมาอะไรเลย
แต่ว่าดิ
โอ้ย บ้านผมฝนตก โอ้ย โอ้ยบ้านผมฝนตกน้ำพังเลยโอ้ดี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  บ้านผมน้ำท่วมแล้วฝนตกไปเลยโอ้ยช่วยด้วยด้วยด้วยช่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 วย
ไอ้กึ้งกึ้งแต่
ฝนตกครับพี่น้อง ดูมาดูฝนตกคือคลิปเดียวช่วยกดไลค์ครับใครผมด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามนะครับ ว้าว เฮ้ย ฝนตก
เงอ
ฝนตก อ้าว ดู ดู ไปแล้วเด้อเฮียไม่ไหวแล้ว